สวัสดีครับพี่น้องครับ ครั้งนี้เราพาท่านมาที่แหล่งมรดกโลก ของ UNESCO ที่มณฑลเจียงซีประเทศจีนนะครับ มาไกลกันเลยทีเดียวเชียว ยังไงล่ะขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขนักกันนะครับพี่น้องครับ
นะฮะ
下山还要再用哈。
เห็นไหมครับ
然后
ก็นี้เราได้ตั๋วนะครับ
一个吊车六位。
เดี๋ยวจะขึ้น นะครับมาถึงข้างบนนะครับ มีหมอกนิดๆนะ
酒啊、結婚啊、
อ๋อ
咩做乜嘢都喺呢個位咁咯。
อ่า นะครับเป็นห้องเรียน ให้นักเรียนมาเรียนหนังสือครับ เรียนหนังสือเรียนอะไรก็อยู่บนภูเขานะครับกำเนิดมาตั้งหลายร้อยหลายพันปี มีลูก เรียนซะแล้วเห็นไหม บ้างก็จะเป็นขั้น
一陣間先行啊，
กาย
三个字是吧？
นี่ก็ไหวไหม
辣椒
อ๋อจี
拼個字曲字，
แผนที่เมืองจีนนะครับ
你手手影啊？
อืมอืม
翻嚟影啊！
นี่นี่ฮะ
然后左手边这个是婺源的非物质文化遗产甲路伞。
อืม ไหนครับ เป็นสถานที่เหล้าขาวนะครับกงยาดองซุ้มยาดองนี่เอง นะ วาย ไปคือ ดูนะครับแม่น้ำลำธารนี่ช่วงนี้ก็ยังไหลอยู่นะครับบนภูเขานี่เกิดเองขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเนี่ย เออ โอ้ ไหลแรงซะด้วย ครับ โอ้มามาผุดออกมาจากนี่เอง โอ้
袂够啊！规日当呢现翕现传，你使传，讲有我咱传落啊，回家就你啦。
นี่คือบ้านของคนรวยที่สุดในหมู่บ้านนี้นะครับ
嗱，有泳池係咪？
จำบ้านชื่น
最有錢嘅屋嘛，
อ่า
有泳池，
เฮ้ย ทำไมฉี่
有公園。
เฮ้ยไฮวอนี่จำเราไฮวออ่าเห็นแล้วตายกันไว้ที่อ่ะ
係啊，有小姐房，有咩房？
เดี๋ยวอกตาตายดิอ่ะ ฮะฮะ
嗱，二樓可以
ฮะ你老可可以咩？哦，
前面呢，那就是粮仓啊，它的谷仓。但是我们刚刚上来的台阶又很陡，所以它的
อืม บนนี้ก็จะมองเห็นข้างล่างนะครับ
它有一个定滑筒定在上面。
คนจีนนี่ก็เห็นบ่อเห็นอะไรไม่ได้ครับโยนเหรียญโยนอะไรเข้าไปเรื่อย
前面右手边，然后父亲母亲，对，这是小姐的闺房。
อืม
这一间。
นี่ก็เป็นของห้องส่วนตัวนะครับดูห้องแต่งตัวอ่า好了
靚唔靚？
แรงตอนนี้มองเรื่องเห็นข้างล่างนะครับประตูทางเข้า ก็จะมีแกะสลักลวดลายสวยงามเลยทีเดียวไปเอาไปโอ้อะไรฉัน係咯，真係有錢，真係有錢，有天台添。嗯。
OK，就是一楼哈，一楼出来它是一个斜坡，会有一点失重的感觉。
ครับเขาบอกบ้านหลังนี้นะครับ ใครเข้าไปก็จะมีอาการเวียน เวียนหัวนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร ลองดู ฮะ
調轉嚟整嘅，
คือจุดอะไรเค
調轉嚟整啊啲嘢。
ฮะ
No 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 no.
โอ้ เป็นอย่างนี้เลยครับ อ๋อ มันก็จะเอียงอย่างนั้นนะครับ เออ
Michael Jackson 啊，Michael Jackson 啊，喂，幫我影。嚟啊！
อืมก็จะเสียเป็นยาวนะ
結婚房，
ฮะ
結婚嘅房。
結婚房哇結婚啊係咯。
บ้านนี้มีไว้สำหรับแต่งงานนะครับพี่น้องครับ สวยงามเลยทีเดียวเชียว แต่งงานนะครับ เมลี่ มา ข้าว โอเค ลองดูกันได้ก็ทีเดียวเลย
เออ
มา
哇！呢度仲靚。
華山嗰啲啊嘛。
你咪有人行緊咯。
哦係喎，嗰邊有喎。或者嗰邊。
行過嗰邊，行落嚟喺底下嗰條翻返嚟。
คนขึ้นนะครับ เดินข้ามเลยครับ
呢個啊，
เห็นไหม อืม
行啦行啦，我哋行啦。
ไป ไปไปไป อ่ะ เริ่มการเดินทาง ครับไป อ่ะ
有分間又有廁所添。
ขึ้นต่อ
呢度啊。
ผ่านข้าม ภูเขาฮะ คล้ายๆกับ ที่ไต้หวัน มีสะพานข้ามแม่น้ำ แรงฮะแรงแย่เลย
呢件衫嚟啊！
ไป ซิมซินโอ้ ไป ไปเดินกลับนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดิน ฮะ
望下邊，
มองอ่ะ พี่ซินแม่
你咁樣行得得㗎？
เห็นไหม เห็นละ 係咩嚟㗎呢個？
呢個啦，花溪水街係影呢度。
係嗎？有啲咩？都是。呢個都係舊啊嘛，整嘅咩？呢個ภาพยนตร์หนังจีนนะครับ โอ้สวยงามมาก
到你影我
อ๋อเห็นไหมเห็นไหม
撳個掣啊喂！
ลงที่ เราก็จะไปดูนี่อ๋อก็จะมีทาง นี่ขึ้นไปนะครับเนี่ย นี่ไง แล้วเจอดอกไม้ปลอมปะเนี่ย อ๋อนะครับ
来两位。
Three hours later.
และบนภูเขานะครับสำหรับพรุ่งนี้ Sanqing Shan ครับโรงแรม ฮิลตัน ที่พักก็ถือว่าดีเลยล่ะ 因為因為冇嗰邊冇。 ข้าวนี่หลายอย่างเลยนะครับ ซุปซื้อมาบนเขาเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด